ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทย ก็มาฟันธงหลังชั่งนะครับนะเป็นการฟันธงหลังชั่งหลังจากที่นักมวยช่องเก้าในชั่งน้ำหนักเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับในรายการ ศึกมวยดีเก้ามวยดีวิถีไทยประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหก จากเวทีมวยจิตเมืองนนท์ซึ่งจะทำการ แข่งขันและก็ถ่ายทอดกันในเวลา สิบห้านาฬิกาทางช่องเก้านะครับ สำหรับการที่ผมทำคลิปฟันธงหลังชั่งขึ้นทางช่อง YouTube นั้นผมต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกทุกช่องเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับโดยเฉพาะช่องนี้ มวยเวทีนี้นี่การตัดสินนี่จะมีปัญหาตลอดนะครับนะเพราะว่า โดนเขาเรียกว่าการตัดสินก็โดนข้อครหานินทามาโดยตลอดว่าเอ็นเอียงนะครับ สำหรับวันนี้มวยช่องเก้านี่ผมต้องบอกเลยว่าที่ผมทำคลิปฟันธงหลังชั่งเนื่องจากว่า มวยคู่มวยนั้นยากมากครับนะเพราะว่าไปขุดนักมวยมาชกกันมวยที่หยุดไปนานบางครั้งบางคราวในมวยที่ไม่รู้จักกันนะครับมวยที่เซียนมวยหรือว่ายังไม่เคยมีใครเคยเห็นการชกอะไรต่างๆนะครับนะทำให้ผมไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้นะครับในช่วงในช่วงแรกแต่เมื่อนักมวยชั่งน้ำหนักกันเสร็จเรียบร้อย ผมเองก็หาข้อมูลนักมวยได้ครบถ้วนนะครับก็เลยนำมาฟันธงหลังชั่ง ผิดถูกคงไม่ว่ากันแต่สิ่งที่ผมต้องการนำเสนอก็คืออยากให้ทุกคนที่เข้ามาฟังนั้นได้รู้ข้อมูลของนักมวยก่อนชกนะครับนักมวยทั้งสี่คู่ผมมีคลิปนะดูคลิปการชกของทั้งสี่คู่แปดคนมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับถ้าเกิดว่า มวยหูที่ท่านฟังอยู่นะครับหรือว่าใครก็ตามที่บอกว่าไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักนักมวยคนนี้คนนั้นแบบนี้นี่ก็ต้องเป็นการแสดงให้เห็นว่าไม่ได้ศึกษาชั้นเชิงมวยก่อนชกนะครับ ส่วนตัวผมได้ศึกษาวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกให้กับสมาชิกทุกคู่นะครับนะเพื่อที่เป็นการตัดสินใจของสมาชิกนะครับเพราะว่าผมเอง กลัวว่าสมาชิกของผมเนี่ยจะไม่สามารถสู้มวยหูคนอื่นได้นะครับนะกลัวว่าลุ้นเชียร์ไปแล้วนี่จะไม่กำไรกำไรนะก็เลยพยายามที่จะทำงานหนัก นะครับนะเพื่อให้สมาชิกลุ้นเชียร์มวยแล้วมีกำไรกำไรหรือว่าเสียยากนะครับไม่ให้มวยหูคนไหนมากินสมาชิกผมได้ง่ายๆนะครับ ผลแพ้ชนะนี่ไม่มีใครรู้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามวยหูท่านไหนบอกว่ามวยคนนี้ไม่เคยเห็นไม่รู้จักไม่อะไรเงี้ยแสดงว่าไม่ได้ทำการบ้านมาเพื่อสมาชิกนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพักยกเจ็ดเจ็ดครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็ add ไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับ พี เอ เค วาย โอ เค เจ็ดเจ็ด ได้เลยการันตีในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความยุติธรรมราคาเดียวกันกับในเวทีและก็การดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณกำลังใจที่ให้ผมมาโดยตลอดครับถ้าเกิดว่าผมฟันธงหลังชั่งแบบนี้นะครับทำใบเขียวออกมาแล้วชนะ สี่ศูนย์ นะส่งใบเขียวไปให้ดูแล้วชนะ สี่ศูนย์ ผมก็ได้รับโบนัสทันทีหนึ่งกำปั้นนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบมวยหูที่ภาคมวยเพียงอย่างเดียวข้อมูลมวยก่อนชกนี่ทำการบ้านศึกษาชั้นเชิงมวยก่อนชกมาโดยละเอียดนะครับบอกมีข้อมูลมวยก่อนชกให้กับสมาชิกแล้วก็ชี้ตัวเล่นก่อนชกทุกคู่รู้ทรงมวยทุกคนภาคมวยด้วยสมองสมาชิกเสียยากนะครับแล้วก็ผมภาคมวยโดยไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับภาคมวยด้วยความเป็นธรรมนะ แล้วก็ภาคมวยด้วยความสุภาพเรียบร้อยนะครับการันตีว่าภาคมวยมาเป็นสิบปีนี่ไม่เคยมีคำหยาบคายออกจากปากของผมเลยนะครับเพราะว่าผมให้เกียรติสมาชิกของผมนะครับนะเสียเงินมาแล้วจะต้องมาฟัง ข้อความที่หยาบคายอีกนะครับก็ดูว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรมนะครับนะแล้วก็ให้เกียรติกับนักมวยให้เกียรติกับทีมงานของนักมวยทุกคนนะครับ มวยอุปมาเอกครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับนะก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะสัปดาห์ละสามร้อยรายวันก็วันละสองร้อยและก็ถ้าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละหกร้อยบาท รายเสียงมีสองกลุ่มครับรายเสียงธรรมดานี่ก็เดือนละสี่ร้อยบาทฟังได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็รายเสียง วี ไอ พี ความไวระดับ ห้าจี เป็นรองมวยเพียงเล็กน้อยฟังกันได้พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ทั้งสองกลุ่มก็มีใบเขียวให้ ทั้งสองกลุ่มก่อนมวยชกนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการใบเขียวมวยเด็ดฟันธงหลังชั่งนี่ก็เดือนละสามร้อยบาทนะรับข้อมูลกันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับในช่วงนี้นี่ก็มีอขอมาเป็นวันจันทร์วันอังคารด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะมีทำใบเขียวและก็ภาคมวยวันจันทร์วันอังคารให้กับท่านที่สนใจด้วยนะครับเพราะว่ามวยวันจันทร์วันอังคารนั้นก็ถือว่าจัดมวยได้ดีมากๆเลยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมหนึ่งครั้งสำหรับความจริงใจที่ผมมีให้กับทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับถ้าเกิดว่าฟันธงหลังชั่งแล้วนักมวยชั่งน้ำหนักแล้วผมมีเวลาว่างนะครับก็จะมาลงคลิปฟันธงหลังชั่งทาง YouTube ให้แบบนี้นะครับก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับเป็นการฟันธงหลังชั่งแล้วนะครับและข้อมูลนี้จะใช้กับสมาชิกผมที่ชำระค่าบริการให้ผมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนำข้อมูลมาแบ่งปันกันฟรีๆนะครับถ้าเกิดว่ามวยผิดก็คงจะว่าผมไม่ได้นะครับเพราะไม่ได้บอกว่าเป็นมวยล็อกมวยล็อกมวยล้มมวยยามวยกรรมการมวยที่ไม่แพ้ไม่ได้แต่อย่างใดนะครับ คู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงทหารปืนใหญ่มิกสกวันพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินกัปตันลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านของทหารปืนใหญ่ได้มาขาดไปหนึ่งปอนด์นะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่มาเกินไปจุดเจ็ดนะครับแล้วก็ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์สำหรับทหารปืนใหญ่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเห็นชัดเจนนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในรู้ครับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านทหารปืนใหญ่ ปัจจุบันในอายุ ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนนะครับนะ ชกเวทีเมืองกรุงมานี่ก็ประมาณสัก สิบห้า ครั้งนะเคยชนะน็อกชกหนึ่งครั้งในยกที่สี่และก็เคยแพ้น็อกสองครั้งในยกที่สาม สี่หายไปเป็นทหารประมาณสักปีกว่าๆนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินกัปตันลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับนะก็รายการเดิมของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่จะชกกันในวันที่ ยี่สิบหก นะครับนะก็คือสัปดาห์หน้านะแต่ว่ามวยเปลี่ยนถอดแทนกันเยอะก็เลยนำมาชกกันในวันเสาร์นี้นะครับ ทางด้านของกัปตันนี่จะได้เปรียบรูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าชัดเจนนะครับนะก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่ดูว่าจะสูงยาวกว่าชัดนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในดูกรับได้เก็บการอาวุธของชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน ชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับนะทางด้านของฝ่ายแดงเป็นมวยฝีมือส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยเข่านะครับนะก็ห่างหายจากเวทีมวยนานนี่หลายปีเลยครับนะสำหรับทางด้านของกัปตันนะครับแต่ว่าซ้อมอยู่ที่ซ้อมอยู่ที่ ลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะซ้อมอยู่ที่ลูกเจ้าพ่อโรงต้มแสวสระบุรีหรือลพบุรีนี่แหละนะเป็นนักมวยจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สำหรับมวยคู่นี้ก็เป็นมวยที่ขุดมาชกนะครับนะเป็นมวยที่ขุดมาชกก็คงจะเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับแต่ฝีมือมวยวงนอกนี่ทางด้านของฝ่ายแดงดีกว่านะครับผมอ่านว่าน่าจะออกนำก่อนนะแล้วก็เมื่อเกิดว่ามีราคาดีๆก็อย่าลืมออกตัวซื้อขายบางทุนกันนะครับแต่ชี้ตัวชอบชี้ตัวชอบ ฟันธงหลังชั่งยังชอบปล่อยที่ทางด้านของฝ่ายแดงทหารปืนใหญ่มิตรสัตวันนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงกำไลหยกสวนอาหารปีกไม้พบกับทาง กำไลหยกสิทธิ์กำไลหยกนะครับนะพบกับทาง ด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรเอกเมืองนนท์นะครับมวยคู่นี้ก็ ชกกันที่พิกัดทางด้านของฝ่ายแดงหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่หนึ่งร้อยสามปอนด์ต่อน้ำหนักให้ทางด้านของฝ่ายแดงหนึ่งปอนด์นะครับ สำหรับทางด้านของกำไลหยกนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะ ดูว่าจะได้เปรียบนะรูปร่างจะสูงยาวกว่าเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในลุกรับได้เก็บการวุฒิของทำได้ดีมีทั้งนอกเบทในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเป็นมวยวงนอก ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านกำไรหยกนี่ปัจจุบันอายุ สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรจากโคราชนะครับในปี หกหก นี่ก็ชกไป สาม ครั้งก็ชนะ สอง ครั้งเป็นการชนะหนึ่งครั้งด้วยแล้วก็แพ้นกแพ้คะแนน หนึ่ง ครั้งนะครับ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดก็ประมาณสักห้าครั้งชนะน็อกผู้ชกหนึ่งครั้งในยกที่สองและก็แพ้น็อกผู้ชกหนึ่งครั้งในยกที่สี่เวทน้ำหนักชกประจำก็อยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยสี่ ร้อยห้าปอนด์นะครับนั่นก็เลยรูปร่างนี่ดูว่าจะได้เปรียบสูงยาวกว่านะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายเมืองเพชรเอกเมืองนนท์เพชรเอกเมืองนนท์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่ากำยำล่ำสันนาตันเสียเปรียบช่วงชกเห็นชัดเจนนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกครับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน ชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงกระดูกมวยบมวยการผ่านมวยนั้นดีกว่านะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชร อายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนจากจังหวัดระนองนะครับนะอายุ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับสำหรับทางด้านของเพชรนะครับนะจากจังหวัดระนองซ้อมอยู่ที่สิทธิ์หนุ่มน้อยสิทธิ์หนุ่มน้อยจังหวัดภูเก็ตนะครับนะเวทน้ำหนักชกประจำก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสองปอนด์แต่ว่าชกเมืองกรุงล่าสุดนี่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาหกห้า ก็ห่างหายจากเวทีเมืองกรุงไปนานประมาณสักสิบปีเออสิบเดือนได้นะครับ ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว สิบห้า ครั้งเคยชนะน็อกผู้ชก สาม ครั้งภายใน สาม ยกทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เคยแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่เป็นการแพ้น็อกให้กับทางด้านของด่วนเก้าเก้านะครับนะโดนหมัดรัวเป็นชุดๆเลยนะก็ด่วนเก้าเก้าก็คงจะรู้จักกันดีนะครับนะตรงนี้นี่หาตัวชกยากเพราะฉะนั้นกระดูกมวยบุมวยของทางด้านเพชรจะได้เปรียบในเรื่องกระดูกมวย ทางด้านของฝ่ายแดงพอสมควรนะครับ มวยคู่นี้ก็มวยคู่นี้ก็ในเรื่องของความแข็งแกร่งแข็งแรงนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ประเภท โดนเท่าไหร่ก็เฉยๆนะส่วนทางด้านฝ่ายแดงโดนแล้วก็คงจะมีวูบวับเรรัวนะครับนะที่ตัวชอบบนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรเอกเมืองนนท์นะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างธนกฟแดงรุ่งราวี รุ่งราวีบูลสุราชนะครับนะพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน เบอร์แดด ไฟเนชั่นหัวหินซึ่งเป็นนักมวยจากประเทศอิหร่านนะครับนักมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงเมื่อเช้านี้ก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่ ลดไปจุดสี่ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ลดไป สองจุดหนึ่ง ก็ประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับ สำหรับทางด้านฝ่ายแดง รุ่งราวีศักดิ์อินเตอร์รุ่งราวีศักดิ์อินเตอร์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะสูงยาวเท่าเท่ากันนะครับนะรูปร่างไม่เสียเปรียบกันนะครับทรงมวยก็ฝีมือบุญเข่าในลุกรับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับ ช่วงนี้นี่ฟอร์มนี่ก็ถือว่าแพ้มารูดนะแพ้มาตลอดเลยครับสำหรับทางด้านของรุ่งราวี ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านรุ่งราวีปัจจุบันอายุ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนจากกระบี่น้ำหนักปล่อยๆ หกสิบ กิโลกรัมเวทน้ำหนักชกประจำก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะวันนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ก็เพิ่มเวทขึ้นมาอีก สาม ปอนด์ ปี หกหก ชกไป สาม ครั้งก็ชนะ หนึ่ง และก็แพ้ สอง ครั้งเป็นการแพ้นอก หนึ่ง ครั้งในยกที่ สาม ด้วยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว ยี่สิบสอง ครั้ง แพ้นอก เคยแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง สอง ครั้งในยกที่ สาม ยกที่ สี่ และก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนวันนี้ผมเลยอ่านว่าทางด้านของฝ่ายแดงไม่น่าจะชนะน็อกทางด้านของนักมวยอิหร่านทางด้านฝ่ายน้ำเงินได้นะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเบอร์นาร์ด ไวเนชั่นหัวหินนี่นะครับซึ่งเป็นนักชกอิหร่านนะครับนะ ก็ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวเท่าๆกันนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในรุกครับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกปิดในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมอาวุธมวยหลักของทางด้านเบอร์นาร์ดนี่แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือว่าออกได้ดีนะหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆด้วยครับติดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ เดินมวยก็มีอาวุธนำนะเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไวเด้งสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีแล้วก็มีขวางในไส้ดันแทงนี่หรือว่าใช้ได้เลยนะเป็นมวยแต่ว่าเหลี่ยมในหักล้มเททิ้งก็ดูว่าจะเป็นรองทางด้านของผู้ชกนะครับนะมีหมัดมีศอกคอยออกสวนสู้อันตรายครับเนื้อเป็นตัวคัดสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นมวยที่ขยันชกตั้งแต่วินาทีแรกยันวินาทีสุดท้ายด้วยนะครับสำหรับทางด้านของเบอร์นาร์ด ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเบอร์นาร์ดปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร จากประเทศอิหร่านนะครับนะชกเวทีอ่าชกมวยมาอยู่ที่ระดับประมาณสัก สามสิบไฟนะชกมวยไทยประมาณสักสามสิบไฟ อ่า ก็ชนะ ยี่สิบหกนะชนะ ยี่สิบหก ไฟแล้วก็แพ้ หก ไฟจากอิหร่านนะครับนะเวทน้ำหนักที่ชกประจำก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์นะวันนี้ชก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ก็ถือว่าลดลงมา สอง ปอนด์นะครับ สำหรับทางด้านของเบอร์นาร์ดนี่มีดีกรีเป็นแชมป์มวยไทยสมัครเล่นโลกนะครับนะเพราะฉะนั้น แค่รู้ดีกรีนี่ทุกคนก็คงจะทราบดีว่าการเป็นแชมป์มวยไทยสมัครเล่นโลกนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับนะเพราะฉะนั้น ดีกรีของทางด้านของเบอร์นาร์ดไม่ธรรมดานะครับนะจังหวะนี้จะไวกว่าและก็ทัดทอทาดมวยน้ำอดน้ำทนนั้นดีกว่านะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายแดงช่วงหลังนี่สภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับนะต้นๆนี่ผมอ่านว่าคู่คี่สูสีแหละนะแต่ว่าปลายๆนี่ก็วัดกันที่ยืนระยะนะครับนะทางด้านรุ่งระวีก็ชกเวทีนี้ประจำส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเบอร์นาร์ดนี่ส่วนมากก็จะชกกลางคืนนะครับนะข้อเสียของเบอร์นาร์ดก็คือไม่เคยชกกลางวันนะครับนะแต่ก็มีชกบ่ายๆบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะครับแต่คิดว่า ชกตอนสักประมาณสี่โมงเย็น น่าจะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับนะ ทางด้านของรุ่งราวีผมได้ส่งคลิปการชกของทางด้านเบอร์นาร์ดไปให้แล้วนะครับไปให้รุ่งราวีซึ่งรุ่งราวีนี่ก็ขอบคุณมามากๆเลยเพราะว่าทั้งรุ่งราวีก็ไม่เคยเห็นเบอร์นาร์ดเช่นกันนะครับนะเพราะฉะนั้นผมส่งคลิปไปให้ก็เชื่อว่าทางด้านของรุ่งราวีและก็ทีมงานน่าจะมีการแก้เกมกันมาเป็นพอสมควรแหละนะจากที่ไม่เคยรู้เลยว่าทางด้านของเบอร์นาร์ดชกแบบไหนอย่างไรพอรุ่งราวีได้เห็นคลิปที่ผมส่งให้ผมเชื่อว่าน่าจะมีจินตนาการในการชก กันพอสมควรนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมเองก็ยังเห็นว่าทางด้านของเบอร์นาร์ดครับนะรองไว้นะครับนะรองไว้สวนทั้งประเทศเลยนะสวนทุกเกจิอาจารย์นะครับนะเพราะว่าผมเห็นฟอร์มการชกของเบอร์นาร์ดแล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีดีที่จะพลิกนะครับนะที่จะพลิกเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆหรืออย่างน้อยๆก็พลิกให้ออกตัวซื้อขายบางทุนได้นะครับนะเพราะว่าอาวุธมวยนั้นมีทุกลูกนะมวยสากลสมัครเล่นนะครับจังหวะนี่ไวกว่ามากๆเลยนะมวยสากลใน basic ดีมากเลยนะเพราะฉะนั้นการมองมวยของผมนี่มองผมเองมองมวยนี่การันตีว่ารู้ว่ามวยคนไหนเก่งไม่เก่งเป็นมวยไม่เป็นมวยกระดูกมวยแบบไหนนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอสวนฟันธงหลังชั่งสวนทั้งประเทศนะครับชอบไปที่เรื่องของเบอร์นาร์ดไฟเนชั่นหัวหินนักมวยนะครับ ซึ่งทางด้านของเบอร์นาร์ดนี่ ท่านที่เข้ามาฟังก็สามารถที่จะชมกันได้ว่า ทรงมวยนี่เป็นไปตามที่ผมวิเคราะห์ไว้หรือไม่นะครับว่าไวมากแล้วก็อาวุธมวยนี่หลากหลายมากจริงๆนะครับเดินตั้งแต่วินาทีแรกยันวินาทีสุดท้ายเลยนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างธนกประแดงวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้าพบกับด้านฝ่ายดำสอนนารายเจี๊ยบรายมินทรามวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับธนประแดงมา หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า ลดไปจุดห้าส่วนธนกฝ่ายน้ำเงินก็มาหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับรูปร่างนี่จะเป็นทางด้านของสอนนารายจะได้เปรียบนะครับ ธนกประแดงวุฒิเดชนี่ก็เป็นมวยขวาครับ รูปร่างนี่ก็ดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน ชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยนี่แข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคทางด้านวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้าปัจจุบันอายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนจากโคราชนะครับปีหกหกชกไปห้าครั้งชนะน็อกชกหนึ่งครั้งในยกที่สามแล้วก็ ชนะคะแนนสามครั้งแพ้หนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วยี่สิบห้าครั้งชนะน็อกชกสองครั้งเป็นการชกในยกที่สามทั้งสองครั้งเลยนะครับแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าธนกรประแดงน่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับการที่การที่ผมบอกสมาชิกของผมว่าใครเป็นนักมวยที่แพ้น็อกง่ายแพ้น็อกยากแบบนี้นี่สมาชิกผมเขาจะมีความมั่นใจนะครับนะบางครั้งบางคราวนักมวยโดนอาวุธนี่ไม่ตกใจนะครับนะผมบอกว่าแดงไม่เคยแพ้น็อกใครอย่างนี้นะครับนะสมาชิกผมก็ใจชื้นนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่รู้ข้อมูลแบบนี้เวลามวยโดนอาวุธแล้วจะตกใจนะครับนะภาคแบบตกใจทำให้สมาชิกที่ฟังก็ตกใจไปด้วยนะครับแต่ว่าการพากย์มวยของผมไม่มีตกใจนะครับนะ เพราะว่าผมจะต้องเป็นหลักนะเป็นหลักให้กับสมาชิกในการลุ้นเชียร์อยู่ที่หน้าตู้นะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสอนนารายณ์เจี๊ยบรามอินทราก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้ลอยทรงมวยฝีมือบูบุญเข่าในครับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในทรงมวยแข็งแกร่งแข็งแรงและก็หัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านสอนนารายณ์ชาติทวีหรือว่าชาติทวีเจี๊ยบรามอินทราเนี่ยนะครับแล้วก็อายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนก็ดูว่าจะได้ลอยนะครับนอกจากหนองบัวลำพูเวทน้ำหนักปล่อยๆหกสิบสี่กิโลกรัมเวทน้ำหนักชกประจำก็ประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์วันนี้นะครับเป็นการชกหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ก็ถือว่าไม่เสียเปรียบนะครับ ปีหกหกชกไปสามครั้งก็ชนะหนึ่งแล้วก็แพ้สองครั้งเป็นการแพ้นกหนึ่งครั้งในยกที่สามชกไปที่เมืองกรุงมาแล้วสิบครั้งเคยชนะนกชกหนึ่งครั้งในยกที่สี่และก็เคยแพ้นกหนึ่งครั้งในยกที่สามห่างหายจาก เวทีเมืองกรุงไปนานก็ประมาณสักสามเดือนได้นะครับในวันนั้นนี่ก็ โดนน้องบิวต่อยหล่นนับแปดนะครับนับแปดแล้วก็แพ้คะแนนไปนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ก็เลื่อนมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับนะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วในทางด้านวุฒิเดชนี่ทำน้ำหนักไม่ลงนะครับนะมาเกิน สองสาม ปอนด์ก็เลย เลื่อนมาชกสัปดาห์นี้ก็ถือว่าทำน้ำหนักสบายๆนะครับนะรูปเกมก็เป็นทางด้านของวุฒิเดชจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับทางมวยต้องเป็นแบบนี้นะครับส่วนทางด้านของสอนนารายณ์ก็ดึงบังตั้งโต้อยู่ข้างเชือกนะครับฝีมือมวยวงนอกทางด้านสอนนารายณ์ดีกว่าดูว่าน่าจะออกนำก่อนนะครับนะถ้าจะแพ้ก็พลิกแพ้เพราะหมดแรงในยกท้ายๆนะครับนะฟันธงหลังชั่งก็ยังชอบไปที่ทางด้านของสอนนารายณ์เจี๊ยบรามอินทรานะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่ครับสำหรับฟันธงหลังชั่งนะครับผิดถูกอย่างไรไม่มีใครรู้ได้นะครับแต่ข้อมูลมวยก่อนชกแบบนี้ผมการันตีว่าผม น่าจะ มีข้อมูลมากกว่า มวยหูทุกคนนะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องข้อมูลมวยก่อนชกนี่การันตีว่าไม่เป็นสองรองใครในสยามประเทศนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ